สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ ทุกท่านคงจะพอทราบว่าโรงเรียนของเราประสบปัญหาอุทกภัยถึง 2 ครั้ง 2 คราในเวลาไล่เลี่ยกัน ครั้งแรกในวันที่ 26 กันยายน และครั้งที่ 2 ในวันที่ 4 ตุลาคม ซึ่งในครั้งที่ 2 นี้มวลน้ำจำนวนมหาศาลได้หลั่งไหลเข้าสู่โรงเรียน จนเกินที่เราจะต้านทานได้ ถึงแม้เราจะพยายามที่จะป้องกันอาคารสถานที่ต่างๆ แต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับกระแสน้ำที่ไหลหลากเข้าสู่โรงเรียนของเรา เราจำเป็นจะต้องเรียนให้กับผู้ปกครองว่า เราจำเป็นต้องเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 2 จากวันอังคารที่ 15 ตุลาคม ไปเป็นวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม เพื่อให้อาคารสถานที่ของเรา สภาพแวดล้อมของเราได้กลับมางดงามเหมือนเดิม และพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพต่อไป และเราจำเป็นจะต้องเรียนให้กับผู้ปกครองว่า เราจำเป็นต้องเลื่อนการปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จากวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม เพื่อให้มีเวลาเรียนที่เพียงพอสำหรับนักเรียนที่ยังคงค้างสอบ และเวลาเรียนที่หายไปในต้นภาคเรียนที่ 2 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ดังนั้นตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม และมัธยมศึกษาตอนต้น เราจะเลื่อนการปิดภาคเรียนจนถึงวันที่ 7 มีนาคม ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั้น เราจะยังคงปิดภาคเรียนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เหมือนเดิมนะครับ และเราจะใช้คาบเรียนรด.ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นไป เป็นการสอนชดเชยในคาบเรียนที่ยังขาดหายไปให้กับนักเรียนม.4 ม.5 และม.6 ในท้ายที่สุดนี้ในนามของโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย เราต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะคุณครูบุคลากรของเราที่เหน็ดเหนื่อยมาก นักเรียนของเราทุกๆคนหลายๆคนที่เข้ามามีส่วนในการร่วมกันฟื้นฟูโรงเรียน กำลังใจน้ำใจและแรงกาย การสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มจากผู้ปกครองจากชุมชน จากองค์กรในทุกภาคส่วนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้น จากกระแสน้ำที่ไหลหลากสู่ธารน้ำใจที่ไหลหลั่งจากทุกท่าน ผมก็เชื่อแน่ว่าโรงเรียนของเราจะกลับมางดงามเหมือนเดิม และงดงามกว่าเดิมในอนาคตอันใกล้นี้ ท้ายที่สุดนี้ ปัญหาอุทกภัยครั้งรุนแรงนี้ จะเป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะสามารถสอดแทรกการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ให้กับนักเรียนของเราที่จะได้เรียนรู้ว่าเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เราจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร เพื่อโลกใบนี้ที่ดีกว่าเดิม ในนามของโรงเรียนขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกน้ำใจทุกแรงกายแรงสนับสนุนในครั้งนี้ขอขอบพระคุณครับ
Better Together PRC สร้างพลังรวมใจเพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า